การพัฒนาสื่อนิทานพื้นบ้านสำหรับเด็กปฐมวัย หมู่บ้านพะมอลอ ตำบลบ้านกาศ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เรื่อง เจ๊าะโผ่แฆเดอหน่อกาแข่ เนื้อเรื่อง นางหน่อติ๊ สมัครพงศ์พันธุ์ ภาพ นางสาวดวงฤดี แบละชอ บรรยายโดย นางสาวบุษบา ภูกุลสุวรรณ วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน หน่วยจัดการศึกษาอำเภอแม่สะเรียง คำนำ นิทานเรื่อง เจ๊าะโผ่แฆเดอหน่อกาแข่ เป็นนิทานที่จัดทำขึ้นโดยการทำวิจัยและพัฒนาสื่อนิทานพื้นบ้านสำหรับเด็กปฐมวัย หมู่บ้านพะมอลอ ตำบลบ้านกาศ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้วิจัยได้ทำการสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลโดยการบันทึกเสียงผู้เล่านิทานพื้นบ้านพะมอลอ และเก็บรวบรวมนิทานที่มีผู้เล่ามากที่สุดมาแปลเป็นภาษาไทย และพัฒนาจัดทำขึ้นเป็นหนังสือนิทานพื้นบ้านสำหรับเด็กปฐมวัย ซึ่งผู้วิจัยได้แปลจากภาษาพื้นบ้านกะเหรี่ยงมาเป็นภาษาไทย มีการตกแต่งภาษาเพื่อให้มีใจความที่น่าตื่นเต้น น่าอ่าน และมีภาพที่เข้ากับวิถีชีวิตกะเหรี่ยง ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่านิทานเรื่องนี้จะช่วยให้เด็กปฐมวัยสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเนื้อหาและตัวละคร อีกทั้งยังเป็นการร่วมอนุรักษ์นิทานพื้นบ้านกะเหรี่ยง คณะผู้จัดทำ นายโยธินปูชูเด นางสาวธารทิพย์ หล้าเจ นางสาวสุจินดาเจริญไพรพนา
โจโพเคดโนกังแขนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะมีผู้หญิงผู้เลื่องลือในความงามที่ชื่อว่าหนองกังแข เธอต่างเป็นคนที่หมายปองของผู้ชายทั้งหลาย ซึ่งเป็นที่ต้องการและหมายปองให้หนองกังแขมาเป็นภรรยาของตนเอง แต่ผู้เป็นพ่อได้พูดไว้ว่าลูกเขยของข้าต้องเป็นผู้มีไหวพริบและสามารถไขปริศนาที่ตนเองซ่อนไว้ให้สำเร็จ บ้านของหน่อกางแขตั้งอยู่ณเกาะกลางแม่น้ำแห่งหนึ่ง ผู้ที่จะข้ามได้ต้องผ่านบ้านพีมือแม และคนส่วนมากก็จะถูกพีมือแมลอมใจทุกครั้งที่เข้าไปหานางกังแขนั่นเองนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆก่อนที่จะข้ามไปยังบ้านหน่อกางแขนั้นเสมอๆ ต่อมามีกลุ่มชายประมาณสามสิบกว่าคนนะคะ เขาก็ได้พูดกันว่า อยากจะพิชิตใจพ่อของหน่อกังแข และหวังว่าจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มจะได้หน่อกังแขมาเป็นภรรยาของตนเอง จึงคิดว่าจะเดินทางไปยังบ้านของหนองกังแขพร้อมๆกันทั้งสามสิบกว่าคนนะคะ พอหลังจากนั้นเมื่อเดินไปได้เกือบครึ่งวันแล้ว ทั้งสามสิบกว่าคนก็เหนื่อยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เห็นกระท่อมหลังหนึ่ง เขาจึงปรึกษากันว่าเอ๊ะ แล้วเข้าไปพักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วค่อยๆเดินทางมุ่งหน้าต่อไป เจ้าของบ้านคือ พีมือเมนั่งเองที่พีมือเมคนนี้เขาก็ต้องรักอย่างดีหุงข้าวหากับข้าวให้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เมื่อพักเสร็จเรียบร้อย พี่มือเมนั้นก็พูดขึ้นว่าตนมีอะไรให้ดู โอ้ยหลานหลานเอ้ย ข้ามีอะไรให้ดู พอพูดเสร็จแล้วก็เปิดผ้าถุง แล้วถามว่า นี่คืออะไร ชายทั้งหลายต่างบอกว่า ยายเฒ่าเอาปิดเลยมันไม่น่าดูเลย พี่มือเม ก็เปิดนมให้ดูต่ออีกและถามว่า นี่คืออะไรหลังเอ้ย ชายทั้งหลายก็ พูดออกมาว่า เอาของหย่องอย่างให้ดูทำไม รีบปิดเลยไม่ดีแล้วกลุ่มชายก็รีบออกจากกระท่อมทันทีเพราะกลัว หญิงชราคนนั้นนะคะ เมื่อพี่มือเม ได้ยินดังนั้นก็ด่าตังหลังว่า โอ้ยพวกเจ้าทั้งหลายจะไม่ได้พบกับหนองกาแข็งอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าข้าคือคนที่จะปริศนาต่างๆ ที่จะเป็นหนทางที่พบกับหนองกางแข็งเอง แต่ชายผู้นั้นไกลเกินจะได้ยินเสียแล้วเพราะพวกเขาก็ ไปแล้ว ชายกลุ่มนั้นเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปอีกสักพัก ก็ได้พบกับแม่น้ำสายหนึ่ง พร้อมกับเห็นบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ในไกลออกไปอีกฟากอีกหนึ่งพวกเขาต่างดีอกดีใจ และเร่งรีบต่างคนต่างว่าย ว่ายน้ำอย่างไม่มีรีรอเพื่อนๆเลยต่างคนต่างไปกัน เพื่อที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายของตนเองนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เมื่อไปถึงบ้านของหนองกังแข ได้พบกับพ่อของหนองกังแข กำลังสานตะกร้ามีทั้งใบเล็กใบใหญ่วาง เรียงตามบ้านพ่อ ของหนองกังแขให้การต้อนรับแล้วเอาข้าวเอาปลามาให้กิน พ่อของน้องกังแข อยากจะทดลองดูเชาวน์ปัญญาของชายทั้งหลายจึง เอาข้าวเหนียวกับผลน้ำเต้ามาให้คนละลูกแล้ว บอกว่าเชิญมาทานข้าวได้เลยครับพ่อหนุ่มทั้งหลาย พอได้ยินเสียงดังๆด้วยความเหนื่อยและหิวนะคะ พวกเขาจึงเอาข้าวเหนียวจิ้มกับเปลือกน้ำเต้ากิน โดยหารู้ไหมว่าในผลน้ำเต้าไปเต็มไปด้วยเนื้อไก่อันโอชะ ต่อมาเมื่ออิ่มกันแล้วต่างก็พากันนินทาพ่อของหนองกังแข กันว่า เอ๊ะ คนเกอะไรนะ ใจจืดใจดำ เอาข้าวกับผลน้ำเต้ามาให้กิน ขืนเป็นลูกเขยคงอดอยากตายเป็นแน่ แล้วพ่อเขาก็ลากลับไปยังบ้านของตนเอง ทางฝ่ายโจโพเค ได้ยินและได้ฟังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนั้น ตนเองก็อยากจะไปบ้าน เมื่อคนเหล่านั้นรู้ว่า โจโพเคจะไปหาหนองกังเข เขาทั้งหลายต่างพูดดูถูกและแนะนำโจโพเคว่า ตัวเจ้าเล็กนิดเดียวจะว่ายน้ำไหวหรือ และอีกคงว่า อย่าไปเลยนะ ไปก็ไม่ไม่เจอเขาหรอก แต่เจ้ากังเข ไม่สนใจคำพูดของคนเหล่านั้นนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจมุ่งสู่บ้านของหนองกังเขเพียงลำพัง และแล้วเขาก็เดินทางต่อถึงบ้านพีมือเม เขาก็ขออนุญาตเข้าไปในบ้าน เมื่อหายเหนื่อยพีมือเมก็ลองใจโจภูเคเช่นกัน พีมือเม เปิดผ้าถุงแล้วถามว่า นี่คืออะไร โจภูเคก็บอกว่าแม่บ้านแม่เรือง แล้วพี่มือเมบอกเปิดนมให้ดูถามว่า นี่อะไร โจภูเคก็ตอบว่าต้นข้าว ต้นน้ำ พี่มือเมเมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจในคำตอบของ โจภูเคนะคะ ก่อนเดินทางต่อพี่มือเมได้อวยพรและกระซิบบอกโจโพเคว่า ที่บ้านของหนองกังเขง จะมีตะกร้าเรียงราย อยู่เต็มบ้านพ่อของหนองกังเขง จะให้หนองกังเขงเข้าไปอยู่ในตะกร้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โจโพเคต้องเอาไม้ปลายแหลมจิ้นเข้าไปในตะกร้าถ้าเกิดมีเสียงแสดงว่าหนูกังเขนซ่อนอยู่ในนั้นและกับข้าวที่พ่อหนูกังเขนให้กินในน้ำเต้าจะมีเนื้อไก่อยู่ข้างใน ให้ผ่าดูแล้วเปิดไว้เหมือนเดิม โจโพเคได้ยินก็รู้ความรักของพ่อของหนูกังเขนทันที และขอบคุณพี่มือเมกบอกว่าขอบคุณครับที่ยอมเล่าให้เขาฟังจากนั้น โจโพเคก็ลาพี่มือเมไปยังบ้านหนองกังเขน พี่มือเมผู้ใจดียังบอกอีกว่าตนเองมีน้ำเต้าใบใหญ่ ใช้เดินทางไปมาหาสู่กับพ่อหนองกังเขน และยังให้โจโพเคยืมใช้เดินทางไปยังบ้านของหนองกังเขงโจโพเคดีใจมากที่ยายเมตตาสัญญาว่าจะมาเยี่ยมและนำของมาฝากยาย จากนั้นเขาก็นั่งในน้ำเต้าข้ามไปยังบ้านของหนองกังเขต่อไป เมื่อถึงบ้านของหนองกังเขได้เวลาเที่ยงพอดี พ่อของหนองกังเขเอาข้าวเหนียวกับน้ำเต้ามาต้อนรับเช่นเคยนะคะ โจโพเคก็เอามีดมาผ่าแล้วกินเนื้อไก่ที่อยู่ข้างในจงอิ่มหนำสำราญแล้วปิดไว้เช่นเดิม เมื่ออิ่มแล้วโจโพเคก็แกล้งถามพ่อหนองกังเขว่า ลูกสาวพ่ออยู่ไหน แต่พ่อบอกว่าลูกไม่อยู่ และนี่เป็นปริศนาข้อสุดท้ายถ้าหากเจอพ่อก็พร้อมที่จะยกลูกสาวให้ด้วยความฉลาดโจโพเคก็ทำเป็นเดินรอบๆบ้านหนองกังเขงแต่แล้วก็เดินไปที่ตะกร้าใบใหญ่ที่สุดจากนั้น เอาไม้ปลายแหลมค่อยๆจิ้นเข้าไปในตะกร้าปรากฏเสียงของหญิงสาวดังขึ้น เมื่อผู้หญิงพ่อเมื่อผู้เป็นพ่อรู้ว่าตนเสียทีให้แก่โจโพเคจึงจำใจต้องยกลูกสาวให้กับโจโพเคและจับงานแต่งให้กับทั้งสอง โดยเชิญคุณยายพิมือเมมาเป็นสักขีพยานในงานแต่งของลูกสาวตนเมื่อโจโพเคอยู่กับพ่อตานานๆเขาคิดถึงบ้านของตนขึ้นมาจึงลาพ่อตากลับบ้าน เมื่อกลับใกล้ถึงหมู่บ้านในขณะที่ผู้คนกำลังทำงานกันอยู่ก็มีเสียงร้องโห่ร้องด้วยความยินดีตะลึงในความงามของหนองกังเขต่างพูดเสียงเดียวกันว่าหนองกังเขเกโลวาโคโนดิโคเกรติบโบโนกังเขเกโลวาโค นอดิโคลชีวาวา เมื่อกลับถึงบ้านทุกคนต่างให้การต้อนรับในการมาของหนองกางเขนและเจาโพเคทั้งคู่ก็ครองรักกันด้วยความรักความซื่อสัตย์มีลูกหลานจับมือเดินด้วยกันตราบนิรันดร์ขอจบ นิทานเรื่องแค่นี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ